เจ้าขึ้นมาก็แบบมีหยังนะเจ้า เป็นคนดังเห็นแล้วเจ้า เป็นคนดังอีกแล้ว ดังไฟนึ่งข้าวเจ้า ใส่มาเกียกำมัดกำมัดเจ้า มาห้าบาทก่อนน่ะ ป้าใส่นักเนี่ย อันมันนานติดเนาะ หน้าฝน หน้าฝนเนาะเจ้าเนาะ มันนานติด เดี๋ยวเอาพัดลมมาเป่าก่อนมันถึงจะขึ้นไปอ่ะ ทำมาหากินแจ้งมาแจ้งก็ ยังนกยังหนูนะแก แจ้งมาก็ซอกกินยำหยาบเย็นเน็บเนาะเจ้าเนาะ เมาทำมาหากิน เออคนนี้เฮอน่ะโทรศัพท์บอกเนี่ย สุกแล้วเจ้า โอ้ หมดมันมาอย่างนี้นะ หมดนักแต่น หมดมันเยอะจริงๆ ข้าวเหนียวร้อนๆข้าวเหนียวร้อนๆนะคะทุกคน อุ้ยอุ้ยน้ำพริกน้ำปูกับหน่อหน่อมินี่สองสามหาง เออเอากับน้ำพริกน้ำปู กับผัดผักกาดกับเจ้า ข้าวเหนียวร้อนๆเจ้า ได้ซื้อจีนมาไว้แป้งจีนปิ้งอ่ะแต่ ปิ้งจีนอ่ะกำพริกน้ำปูอ่ะแต่รุดแมลงกันเนอะจะตำจะเอาจีนมาปิ้งนะ เหมาะเจ้า มา เนี่ย มา มา มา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  เออเดี๋ยวเอาไข่มาต้มไข่มีอยู่กันไหนแม่ซื้อมาว่า นึ่งเผื่อจิ้นส้มเจ้ากินแบบจะเสี่ยงนะเนี่ย ไว้ใส่จิ้นส้มมันถูก ถูกมาแปลงจิ้นส้มต้องได้อัน มาต้องได้หล่นไปซื้อแล้ว เข้ามีนี่แหละ ใส่กองอีกินลำนะเจ้า เดี๋ยวเราไปกินข้าวด้วยกันเนาะ ชวนกินข้าวตึงวันน่ะป้า เนาะ ผัดผักกาด หน่อมีหั่นสามสี่หาง เดี๋ยวจะเอากับน้ำพริกน้ำปู